ทุกคนเห็นไอ้นี่ไหม ทุกคนเห็นไหม เออช่างมันเถอะ <laughs> เฮ้ย หมัดไวไฟลุกกลับมาแล้วเฮ้ยมันคืออะไรวะหมัดไฟเหรอ หมัดหวัดทุยหมัดไวไฟลุกเย็ดเย็ดหมัดไวไฟลุกว่ะ ไหนวะ เฮ้ยมันมีสะเก็ดไฟเย็ด โอเคก็จะไปชมคลิปผมมีเว็บดีๆมาแนะนำทุกคนเว็บนี้ก็คือเว็บ In Game นะทุกคนเย้สำหรับเว็บนี้เนี่ยสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะทุกคนนี่และวิธีการเติมเงินก็เติมง่ายๆนะทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะมาเติมเอ่อ wallet ให้ดูนะครับทุกคน wallet นี่ก็โคตรเติมโคตรง่ายเลยบอกเลยก็ให้ทุกคนคัดลอกเบอร์ wallet ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ก็กดไปเลยเนี่ยโอเคคัดลอกแล้วเรียบร้อยนะ
แล้วก็เอาเบอร์ที่เราคัดลอกไปโอน wallet เลยนะครับผมจากนั้นให้ทุกคนเอาเลขอ้างอิงจากสลิป wallet มานะครับมากรอกช่องนี้เลยนะฮะ
กดยืนยันเติมเงินไปเลยกดไปเลยโอเคเงินก็จะเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มของรางวัลกันแล้วกันนะทุกคนสุ่มของรางวัลครั้งละสิบเครดิตครับผม เฮ้ย เฮ้ย มาต่อเลย เฮ้ย
ส่วนวิธีการรับของรางวัลก็ง่ายๆนะครับผม
โอเคเราก็คัดลอกพินตรงนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็เข้ามาที่ศูนย์เติมเกม Garena นะครับผมเลือกเป็น Free Fire นะครับผมเราก็เลือกเป็นบัตร Garena นะครับผมแล้วเราก็เอาพินมาใส่ตรงนี้นะครับผมอ่า นี่นะครับเราก็จะได้เพชรนะฮะโอเคสำหรับใครที่อยากสุ่มก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคผมดรเอลิโมผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษานะทุกคน คือทุกคนอาจจะเห็นแบบว่าอะไรแบบเท่ๆว่า แบบมีลายไฟตรงนี้ด้วยเนี่ยเอ๊ะเท่ว่ะเท่ว่ะมีจัดส่งปลายทางด้วยนะครับ ขายของนิดหน่อยละกันเท่เท่ไม่เท่ก็ดูเอา โอ้ให้ดูแค่นี้พอให้ดูแค่นี้พอเออสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบเอง <laughs> ถูกราคาถูกกันเองครับมาตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ สามพันเก้าร้อย เพชรนะทุกคนคนว่ามันจะพอปะ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่พอนะผมคิดว่ามีโอกาสประมาณ สี่พัน ไหม สี่พัน เพชรนะคือว่าผมเห็นช่องอื่นเนี่ยสุ่มกันนะประมาณ สี่พัน โอ้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปเลย เดี๋ยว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 สูตรของเราเนี่ยก็คือกดยี่สิบห้าก่อนห้าครั้งเว้ย น่านมาแล้วเออ อันนี้มันก็แบบ จี เอ็ม ก็อย่างนี้แหละคือแบบว่าให้ให้ได้ใจก่อนสองว่ะสามสี่ ห้าโอเคทุกคนห้าแล้วนะแล้วเรามากดแบบห้าครั้งเลย let's go เฮ้ย เฮ้ยนิดเดียวว่ะเฮ้ย อุ้ยไม่มาให้แป๊บเดียวนะอีกนิดเดียวนึง เอาอีกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย เฮ้ยนั่นมาแล้ว บอกแล้วทุกคนนี่มันคือสูตรเออ แล้วเอาเอาอีกเอาอีกสิบครั้งยี่สิบห้าสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครบละหนึ่งสิบครั้งแล้วนะ แล้วเรามากดหนึ่งร้อยครั้งเลยเอ้ยหนึ่งร้อยเพชรกันเลยไป เฮ้ยไม่มาว่ะไม่มาว่ะ หนึ่งร้อยสักสามร้อยอ่ะ เฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ย โอ้ยไม่มาเฮ้ย เฮ้ยผิดแผนว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปย่อยก่อนขอไปย่อยก่อนเลือดลดเร็วโอเค เออมาแล้วมาแล้วเออโอเคได้อยู่ได้อยู่นิดนึง โอเคได้มาอีกหนึ่งหนึ่งลูกเก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยย่อยทีหลังก็คือเราเหลืออีกสองอันใช่ไหมนี่แหละสองอันนี่แหละมึง <laughs> ได้โคตรยากเลยบอกเลย มาเราเอาอีกเอายี่สิบห้าเนี่ยห้าครั้งอะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าอืมยัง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  มาหนึ่งร้อยเลย อาหารหมา โอ้อาหารหมาพี่ ทำไมเนี่ยอะไรวะอะไรวะเอาอีกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ปุ้งโอ้โห เอาอีกเอาอีกหนึ่งร้อย ไม่มาครับคุณผู้ชมไม่มาครับ ผ่ายครั้ง ที่เผลอ อุ้ย โอมากาเสะ โอมากาเสะ โอ้โหไม่ไม่ได้ช่วยเชียร์เลยเลยเร็วเร็วเลยแล้วกันปะสิบสี่ครั้ง เกลืออุ้ย อุ้ย เฮ้ยเอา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 ค้างให้ค้างให้ สี่ครั้งได้ปะอู้ไม่ได้พี่อาหารหมาไปทำไมวะ ไม่ได้ว่ะ อันนี้เอาไว้ทำไม เลย โอ้ บอกแล้วมันออกยากเว้ยเฮ้ยเราเหลืออยู่สองพันว่ะได้ปะวะ เอามาอีกหนึ่งอ่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเพชร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมามา จะดีใจทำไมเนี่ย เหลือสองพันว่ะเหลืออันเดียวทุกคนเราเราอันย่อยเอาไว้ทีหลัง เอายี่สิบห้าสักห้าครั้ง หนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สี่ ยังยังยัง ครั้งห้ามาไหมอุ้ยไม่มาว่ะ โอเคนี่แหละ เฮ้ยไม่มาเฮ้ย ทีเผลอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวนึงไป เฮ้ยอุ้ยนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ ว้าวเมซิ่งส้มตำ ไม่มาวะอู้ไม่มา ไม่มาวะ เฮ้ยไม่มาเฮ้ย ย่อยสลายดิย่อยสลายดิ เอ้ยไม่มาจริงอ่ะอูแม่งออกยากเกินเหลือพันห้าเลยพี่ พันห้าถ้าไม่ได้นะบอกเลย หนึ่งร้อย มาไหมอูมาถือ <laughs> มาถือ อุ้ย ก็อีกครั้งเดียวได้ช่วยได้ช่วย ได้ปะ บอกแล้วมันต้องได้อย่างนี้สิ เจ้า พระเจ้า ใช่เลยวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ อู้ กูมันล็อกจริงๆแล้วนี่กูว่ามันล็อกจริงๆเลยดิ ไหนดิ เอาก่อนเอาก่อนอะไรเนี่ย โอ้ย ไอ้เนี่ย ห้าครั้ง หนึ่งสอง สาม สี่ อะไรเนี่ย เฮ้ยกูไม่ได้จริงๆเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย มาถือมาถือเรือสามร้อยแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ย มาเร็ว มาถือโอ้ ย เฮ้ย ร้อยสุดท้าย โอ้ วีน โอ้ เฮ้ย มาแม่โอ้ กูนึกว่ากูจะไม่ได้แล้ว รับของหน่อยละกันก็สามร้อยเอ้ยสามพันเองนะ อืมแบบช่องอื่นเขาหมดไปสี่สี่ห้าพันนะแบบช่องผมแบบหมดสามพันนะ โอเค นี่นะกางเกง อะไรกางเกงปีกเหรอ เย็นมาว่ามาว่าหมัดไฟว่าเย้ทำเป็นแอคไป ทำเป็นแอคไป เย็ดหมัดไฟว่า หมัดไฟว่า ก็ประมาณนั้นแหละทุกคนเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมด้วยนะครับถ้าใครสนใจเสื้อเนี่ยก็ ดูด้านล่างเลย <laughs> มีจัดส่งปลายทางด้วย <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยบ๊ายบาย see you again next time goodbye.
今日も。